ในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็มีความคิดความเห็นอย่างที่ว่า ก็เลยเกรงว่าจะถูกคุกคามเหมือนกันในรูปแบบหนึ่งก็คือมีภาพไปปรากฏในโซเชียล
ค่ะ
อันนี้ก็เลยมีการพูดกันขึ้นมา ถ่ายได้แต่อย่าแชร์
อย่า
และอย่าเอาไปแชร์แบบตั้งใจเอาไปแขวน
ค่ะ
อันเนื่องมาจากประเด็นสัปดาห์ที่แล้วท่านนายก รัฐมนตรีกับนักข่าว ที่ถามและมีลักษณะ ที่ถูกเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันนะจำได้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
อันนี้แหละ ลักษณะชี้มือ แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้น ก็มีการบอกว่านายกไม่ได้หลุด
อืม
แต่ก็จะมีคนวิเคราะห์สังเกตการว่าอย่างนี้ไม่ได้นะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
วันต่อมาหลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติน้องไบรท์ ก็ปรากฏว่า นี่ มีนักข่าวถามคำถามหนึ่ง มีความดุเดือดอยู่เหมือนกันแหละแต่ถ้าถามก็ถามได้เนี่ย
ค่ะ
นี่ลองดู
ขออนุญาตถามค่ะเรื่องอธิปไตยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟอะค่ะซึ่งประชาชนในประเทศเนี่ยก็รอฟังอยู่ว่ารัฐบาลจะดำเนินการยังไง โดยเฉพาะว่า เข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยคนในชาติก็รอฟังเรื่องนี้อยู่การรักษาอธิปไตยขณะที่คนข้างชาติก็เป็นเพื่อนบ้าน ตรงนี้ค่ะถ้าเกิดมีคนบุกรุกไปในบ้านจันทร์สองล่าไปปักหลักอยู่ หรือว่าบ้านของท่านนายกเองเนี่ยท่านนายกจะทำยังไง โดยเฉพาะในเรื่องของ 200 เมตรที่มีข่าวว่าทางกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยมาตรงนี้ท่านนายกจะใช้วิธีการยังไงในการแก้ไขปัญหาให้มันรวดเร็วกว่านี้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีการคุยกันแล้วนะคะที่ไปคุยเนี่ย
ผู้ชม เข้าใจว่า
เรื่องของ
เป็นคลิปที่เราได้มาก็ไปตัดมาจากของไทยคู่ฟ้า
ค่ะ
เนี่ย คือครั้งที่มันเกิดหลังครม.ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มีใครเห็นนักข่าวเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ่ายจากมุมนักข่าวไปที่ท่านนายก
แล้วท่านนายกลงมาเนี่ยก็ปรากฏนักข่าวท่านนั้นท่านออกไปแล้ว
ค่ะท่านไปอีกหมายหนึ่งค่ะ
เพราะไปทำข่าวอื่น ประเด็นนี้เกิดเรื่องขึ้นมาก็เพราะเมื่อวานนี้หลังเสร็จสิ้นการแถลงเนี่ยก็ปรากฏว่า คุณภูมิธรรม
หลังเสร็จการประชุมครม.
หลัง สังเสร็จ
กำลังจะรอแถลงค่ะ
ออกกำลังรอแถลงออกขออภัย
ค่ะ
ระหว่างคุณภูมิธรรมกับคุณประเสริฐ ลงมาก่อนใช่ไหมรวมถึงคุณสิรินิน
ใช่ ค่ะคุณชูศักดิ์
คุณชูศักดิ์สิรินิน
คือกำลังยืนคุยกันอยู่ตรงหน้าโพเดียมรอท่านนายกมาแถลงอะค่ะ
มีสื่อประจำทำเนียบ
ก็ขอเวลาชี้แจงผ่านไมโครโฟน
ในช่วงที่มีการแถลงข่าวและสื่อถามคำถามว่าถ้ามีการถ่ายภาพสื่อเนี่ยถ่ายได้
แต่อย่าเอาภาพสื่อไปแชร์เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามมาคุกคามสื่อ
เพราะ
ข่าวที่แล้วว่ามีคนทำ
และถึงขนาดใช้คำว่าคาดว่า
เป็นทีมงานของสำนักนายกรัฐมนตรีและทีมงานของนายกรัฐมนตรี
มีการเอาไปแชร์
ในโซเชียลแล้วปรากฏว่ามีอวตารมาด่าสื่อเหมือนกับเป็นการคุกคามสื่อสื่อรู้สึกไม่สบายใจเพราะต่อไปในอนาคตสมมติว่าเกิดสื่อถามแล้วมีการจับภาพหน้าสื่อเนี่ยค่ะแล้วถูกเอาไปแชร์สื่อก็จะได้รับอันตรายได้
เข้าใจนิดนึงเนื่องจากว่ามันมีปัญหานิดนึงในเรื่องของการถ่ายภาพสื่อขณะถามคำถามอะค่ะ ถ้าใครจะถ่ายภาพสื่อขณะถามคำถามก็ได้นะคะเวลา สื่อสารกับนายกรัฐมนตรีหรือว่าถามคำถามนายกรัฐมนตรีเนี่ยแต่ขออนุญาตอย่าเอาภาพสื่อเนี่ยไปแช่เพื่อให้ เอาแชร์และแช่ คือถ่ายแช่แล้วเอาไปแชร์เพื่อที่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาคุกคามสื่ออย่างนั้นขออนุญาตอย่าทำนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนทำแต่เราขออนุญาตไม่พูดซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นทีมงานของสำนักนายกรัฐมนตรีนี่แหละเป็นทีมงานของนายกรัฐมนตรีคือเราไม่กล่าวหาแต่ว่ามันมีการเอาไปแชร์เราให้อวตารเข้ามาด่าสื่อตรงนี้ค่ะมันเหมือนเป็นการคุกคามสื่อซึ่งเรามีความรู้สึกไม่สบายใจตรงนี้ค่ะ ก็เลยฝากไว้ด้วยนะคะ คือเพื่อนๆสื่อคือเราได้คุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วว่ามันจะมีปัญหาตามมาในเรื่องของการต่อไปสื่ออาจจะแบบถามคำถามแล้วไปถูกเอาไปแชร์แบบนี้มันก็อันตรายกับสื่อเหมือนกันนะคะ ขออภัยท่านรองด้วยนะคะท่านรองทุกๆคนเลยค่ะอันนี้เป็นการทำความเข้าใจร่วมกันค่ะ ยังเคารพเหมือนเดิมค่ะ
คือ ในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็มีความคิดความเห็นอย่างที่ว่าก็เลยเกรงว่าจะถูกคุกคามเหมือนกันในรูปแบบหนึ่งก็คือมีภาพไปปรากฏในโซเชียล
ค่ะ
อันนี้ก็เลยมีการพูดกันขึ้นมา ถ่ายได้แต่อย่าแช่
อย่า
และอย่าเอาไปแชร์แบบตั้งใจเอาไปแขวน
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเรามองไอ้ผมนี่ก็ดันเป็นคนที่บอกว่าถ่ายมาสองมุมเลย เอาไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งสิ้น ก็เพียงแต่เห็นมาตรฐานก็คือ แน่นอนส่วนใหญ่จะจับภาพถ้าเราดูในต่างประเทศก็จะเห็นว่าเวลาสื่อจะถามเนี่ยก็จะเป็นการชี้ใคร ดิฉันพิชญทัฬห์จากช่อง3อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายได้ไง แต่จะแช่หรือไม่แช่ไม่แน่ใจ มันก็ต้องรับผิดชอบกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองมุมนะ
ค่ะ
ถ้าเรามองมุมหนึ่งแต่อันนี้ก็ตามกันดูเพราะคำถามคำตอบนี่แหละคือสาระ